น้องเอ้ยทั้งฝนทั้งลมแล้วเด้อมาแล้วเด้อ ตายตายลมแห้ง ลมแรงมาก ลมลมลม ลมยางแห้ง แหล่มาเอ็นเอ็นพี่น้อง ตกแท้ละข่อยว่า ตกแท้แท้ตกแท้แท้ มืดมืด ลมยางค่ะ